พวกเราก็ไม่ควรที่จะไปหลงระเริง กับการหาลาภยศสรรเสริญกับความสุขทางตาหูจมูกลิ้นกายให้มากจนเกินไป ให้รู้ว่ามันเป็นของชั่วคราวเป็นของที่เราเอาติดตัวไปไม่ได้ ให้มาให้ความสำคัญกับการมาสร้าง สิ่งที่เราเอาติดตัวไปได้ ก็คือสร้างบุญสร้างกุศล สร้างบุญต่างๆอะไรเหล่านี้ล้วนเป็นการสร้างสวรรค์ชั้นเทพให้แก่จิตใจ สร้างเรือนเทพให้กับจิตใจ และถ้าอยากจะได้เรือนพรหมเรือนของพระอริยบุคคล ก็ต้องไปปฏิบัติบูชา ไปรักษาศีลแปด แล้วก็ไปฝึกสมาธิทำใจให้สงบ เวลาจิตใจสงบจิตใจก็ได้ขึ้นสู่ระดับของสวรรค์ชั้นพรหม แล้วถ้าอยากจะไปสู่พระนิพพาน ก็ต้องปฏิบัติ วิปัสสนาหรือปัญญา ให้มองให้เห็นว่าสิ่งต่างๆที่มีอยู่ในโลกนี้ ล้วนเป็นของชั่วคราว เป็นทุกข์เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ไม่ควรที่จะไปยึดไปติดไม่ควรที่จะไปอยากได้อยากมี ให้ให้รู้ว่าความทุกข์ของเราเกิดจากความอยาก ในสิ่งต่างๆแล้วก็จะเป็นความอยากที่จะพาให้เรากลับมาเวียนว่ายตายเกิดอยู่เรื่อยๆถ้าเราต้องการจะหยุดการเวียนว่ายตายเกิด เราก็ต้องหยุดความอยากต่างๆให้ได้การจะหยุดความอยากต่างๆได้ก็ต้องเกิดจากการที่เรามี การภาวนา มีการทำใจให้สงบ เวลาใจสงบแล้วใจจะมีความอิ่มมีความพอ ความอยากต่างๆก็จะหายไป แล้วถ้าเราเห็นด้วยปัญญาว่าสิ่งที่เราอยากได้เป็นของชั่วคราวเป็นอนิจจังเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเป็นไม่ใช่เป็นของของเรา เราก็จะได้ไม่อยากได้อีกต่อไป เมื่อเราตัดความอยากต่างๆได้หมดแล้วใจของเราก็จะไม่มีอะไรมาผลักดัน ให้ไปเกิดแก่เจ็บตายอีกต่อไป